สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูพาริมาแล้วค่ะ มาพร้อมเสียงหวานหวานหวานหรือเปล่า จะบอกว่าทุกคนขาบางทีก็มีทั้งเสียงหวานบางทีก็มีทั้งเสียงห้าวนะแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นคนที่เสียงใหญ่มากๆนะ <laughs> แต่บางคนก็บอกว่าชอบเสียงของครูเพอรี่เนาะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะจะบอกว่าทำไมพักนี้ครูเพอรี่มาบ่อยมากๆเลยเนาะ ให้ถึงที่นั่น คือการต่อไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยแต่เมื่อก่อนคือการต่อสู้ <laughs> มาฟังเพลงกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ มีใครที่ชอบพิเศษเหมือนครูเพอรี่บ้าง <laughs> ทุกคนตอนนี้ไปทำอะไรอยู่นะ ครูเพอรี่นะไปร้องเพลงเนาะร้องเพลงกับครูไมมินนะคะในวีซิงเนาะ ร้องเพลงวีซิงมันมาก <laughs> ทุกคนมากดไลค์เต็มเลยให้ดอกไม้เต็มเลย <laughs> ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว เสียงก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะทุกคน <laughs> คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ มา ใครที่อยากมาเรียนรู้วิชาแก้จนไหมครูเพอรี่เอาวิชาแก้จนมาฝาก เพราะอะไรทำไมถึงมั่นใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่เป็นคนจนนะคะเป็นคนที่เป็นคนบ้านนอกมาก่อนเนาะแต่พอเราได้มาเรียนรู้วิชากฎแรงดูดแล้วคือดึงดูดเงินดึงดูดทองได้แล้วเราเลยมั่นใจที่จะออกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะให้สำหรับคนไหนที่แบบ อยากจะมีชีวิตใหม่ๆเนาะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีชีวิตที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันมีฐานะที่มันดีขึ้นกว่า มีฐานะที่เปลี่ยนไปจากฐานะยากจนเป็นฐานะร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะทุกคนค่ะ มา อยากจะบอกเลยว่าคือทุกอย่างที่เอามาเล่าสู่ทุกคนฟังคือครูเพอรี่แบบใช้มาด้วยตัวเองเนาะแล้วก็แกะมาด้วยตัวเองแล้วก็คือเอามาฝากทุกคนเนาะว่าใครที่อยากที่จะลาขาดแล้วความจนไม่เอาแล้วความจนคุณโชคดีมากๆได้เข้ามาฟังไลฟ์ของครูเพอรี่นะครูเพอรี่มีวิชาแก้จนมาฝากทุกคนนะคะ เคล็ดลับลาขาดจากความยากจนว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะมีวิธีอะไรเนาะ ฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ <laughs> สวัสดี100 ล้านคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่แห่งหนตำบลใดคุณโชคดีมากเพราะคุณจะได้แบบสำเร็จรวยแบบพุ่งทะยานและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับครูเพอรี่เลยเพราะว่าตอนนี้คือเราใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แบบเข้มข้นแล้วก็ดึงดูดได้เยอะแล้วเราอยากที่จะมาแบ่งปันทุกคนเนาะคือมันร้อนวิชาน่ะมันใช้ได้แล้วมันร้อนวิชามันอยากจะออกมาพูดอยากจะออกมาแบ่งปันช่วยโลกเนาะ ช่วยโลก <laughs> เดี๋ยวเพลงจบเดี๋ยวมาฟังกันใครไม่รู้มาแอบฟังอยู่หนึ่งคนนะคะ คุณคือคนที่โชคดีมากและคุณ จะเป็นปีนี้จะเป็นปีทองของคุณค่ะที่คุณได้เข้ามาฟังแต่ใครที่ได้เข้ามาฟังครูเพอรี่ได้มาติดตามครูเพอรี่นะบอกได้เลยว่าจะสำเร็จพุ่งทะยานไปด้วยกันเลยค่ะ เพราะครูจะเอาแต่ที่ประสบการณ์ตรงๆที่ตัวเองใช้มาทั้งนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเพลงจบเรามาพูดกันเลยเรามาคุยกันเลยนะทุกคนฟังเพลงไปก่อนนะคะ เอาตัวเองอยู่ในอารมณ์บวกๆสนุกสนานไว้ก่อน แนวเท่านั้นผู้ชนะ แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอเคเพลงจบแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนค่ะใครที่ตามมาฟังย้อนหลังก็ค่อยมาย้อนหลังกันดูแล้วกันเนาะครูพลิจะไปแบบยาวๆไปเลยนะคะอยากที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนใครที่แบบคือมันมีหลายคนมากๆที่แบบว่ายังสวัสดีค่ะ ที่ยัง ติดล็อกอยู่กับบางคนอ่ะส่วนน้อยมากๆนะทุกคนที่จะรู้กฎแรงดึงดูดนะแล้วทีนี้ครูพอดีได้เรียนรู้มาแล้วทีนี้เราแบบ คือเราใช้มันอย่างเข้มข้นอ่ะแล้วเราแบบปลดล็อกอ่ะเลยแล้วมันดึงดูดได้จริงๆอ่ะแล้วก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันทุกคนเนาะว่าวันนี้วิชาลาขาดจากความจนคุณจะต้องทำยังไงนะคะ เสียงชัดหรือเปล่าคะทุกคนคะ เสียงชัดเนาะ ชัดเจนนะคะ จะชอบเอาหน้ามาใกล้กล้องตลอดเลยนะ โอเคไปที่ข้อหนึ่งกันเลยเนาะทุกคนค่ะวันนี้ครูเพิร์ลลี่จะเป็นคนที่ชอบแบบ พูดเร็วๆเนาะใครที่แบบว่าใครที่ฟังเข้าใจหรือว่าใครที่ฟังไม่เข้าใจก็บอกกันได้ถามกันได้นะทุกคนสามารถที่จะ inbox มาถามได้เลยนะถ้าแบบว่าฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ข้อหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ คุณเปลี่ยนแปลงคุณเปลี่ยนเบอร์โทรคุณเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์คุณเปลี่ยนมือถือคุณเปลี่ยนแฟนคุณเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างแต่คุณยังไม่ได้รวยขึ้นมาเนาะคุณยังไม่ได้รวยขึ้นมาเลย ภายนอกเปลี่ยนภายนอกเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนสามีเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนภรรยาเปลี่ยน จากเป็นคนแบบบุคลิกอย่างนี้ไปเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนั้นเชื่อหมอดูเชื่อโน่นเชื่อนั่นเชื่อนี่เปลี่ยนมาแล้วหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนรถเปลี่ยน เบอร์โทรเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เนาะคุณก็ยังไม่รวยขึ้นมา เพราะอะไรทุกคนอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงยังไม่รวยขึ้นมาก็ในเมื่อฉันตัดสินใจเปลี่ยนมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วทำไมมันยังไม่รวยขึ้นมาอีกเนาะ ถ้าทุกคนที่เป็นบางคนที่เชื่อแบบการไปดูดวงก็คือจะเปลี่ยนทั้งเบอร์โทรเปลี่ยนทั้งถ้าสมมุติว่าหมอดูทักมาอะไรยังไงก็คือเปลี่ยนไปหมดเนาะเพราะว่าอยากที่จะเป็นคนที่แบบอยากจะมีชีวิตดีๆเหมือนคนอื่นเขาอยากจะดึงดูดได้เหมือนคนอื่นเขาเนาะก็เลยแบบเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่อย่างหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือสันดานนั่นเองนะทุกคน ครูบารี่พูดอย่างนี้เลยนะอย่างหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนเลยถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงจริง อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆคุณจะต้องเปลี่ยนสันดานนิสัยสันดานก็คือการเปลี่ยนโลกภายในของเรานั่นเองนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแล้วน่ะ ทุกอย่างเลยล่ะทุกอย่างที่มันผ่านมาคือโลกภายในเราเป็นแบบไหนเราจะโชว์ออกมาสู่โลกภายนอกว่าเราเป็นคนแบบนั้นว่าเรามีผลลัพธ์แบบนั้น ถ้าบางคนที่แบบว่าพูดพูดพูด บางทีเวลาพูดอ่ะ บางทีทฤษฎีใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราไปเรียนมาเราโคตรเก่งทฤษฎีเลย แต่เวลาที่แบบว่าไปดูผลลัพธ์จริงๆอ่ะผลลัพธ์จริงๆอ่ะไม่ได้อย่างคำพูดเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้จริงๆเราจะต้องเปลี่ยนกันตั้งแต่ภายในเลยค่ะทุกคนค่ะเราจะต้องเปลี่ยนกันตั้งแต่โลกภายในเลยเนาะเปลี่ยนโลกภายในจะต้องเปลี่ยนยังไงเหรอคะครูคะเปลี่ยนยังไงเหรอโลกภายในเนาะ เปลี่ยนโลกภายในก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งหมดเลย คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนทั้งโปรแกรมใหม่หมดเลย เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ยังไงจากที่เอาง่ายๆจากที่คุณคิดว่า คนรวยน่ะเหรอก็คงจะทำงานผิดกฎหมายหรือไม่ก็คงจะโกงใครมาถึงจะรวย หรือไม่ก็ความรวยมันยากมันไม่ใช่ง่ายๆใครจะรวยได้นอกจากว่าคนฟลุกๆจริงๆคนที่แบบก็เขาโชคดีนี่เขาถึงรวย ทำงานแค่ไหนฉันก็มีแค่เงินพอใช้ หรือว่า คนดีก็ไม่ได้รวยเสมอไปคนที่ทำชั่วมีรวยเยอะแยะมีถมเทมากมายหรืออะไรประมาณเนี้ยคำพูดพวกนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำพูดพวกนี้ มันโคตรเป็นคำพูดที่คุณสั่งจิตสั่งการทำงานของคุณไปแล้วเรียบร้อยเนาะคุณสั่งการทำงานของคุณไปแล้วเรียบร้อยว่า เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรารู้กฎแรงดึงดูดอะ จะมีจิตสำนึกเนาะจิตสำนึกก็คือจะเป็นตัวนอกนะคะจะเป็นตัวที่แบบว่าเราใช้เหตุผลใช้ตรรกะใช้วิจารณญาณคือโลกภายนอกที่เรามองเห็นเนี่ย ก็คือจิตสำนึกเนาะ แต่ว่าจิตใต้สำนึกอะค่ะจิตใต้สำนึกเขาจะฟังเราจิตใต้สำนึกจะเป็นเหมือนชิป จะเป็นเหมือนชิปเล็กๆที่ฝังเข้าไปในตัวเราหรือว่าเป็นพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นชิปเล็กๆที่เขาจะแบบเชื่อฟังเขาจะเชื่อฟังโคตรเชื่อฟังคำสั่งของเราเลยเขาจะเชื่อฟังจิตสำนึกมากๆจิตใต้สำนึกก็คือจะเป็นเหมือนกับจินนี่นั่นเองนะทุกคนค่ะจะเป็นเหมือนยักษ์จินนี่นั่นเองเนาะทุกคนน่าจะได้ดูกันอยู่แล้วแหละยักษ์จินนี่จะตะเกียงวิเศษนั่นเองเนาะ ในตะเกียงวิเศษคือยังไง ฉันจะเอาอันเนี้ย ยักษ์จินนี่ก็ตอบว่าอะไรเจ้ายักษ์จินนี่ก็ตอบว่าได้เลยครับเจ้านายได้เลยค่ะเจ้านายโน่นนั่นนี่เนาะ นั่นแหละค่ะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะทุกคนเปรียบเทียบการทำงานให้เห็นง่ายๆเลยใครที่เข้ามาคุณก็จะได้ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับครูเพอรี่เนาะคุณติดตามแล้วคุณมาดู ใน Facebook อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะในเพจเนาะ คุณจะได้การอธิบายที่แบบโคตรชัดเจนเลยโคตรชัดเจนมากๆชัดเจนจนไม่ต้องแปลแล้วอะเพราะว่าใช้ภาษาโคตรง่ายใช้ภาษาโคตรสำเร็จแบบพุ่งทะยานสำเร็จไวๆง่ายๆสบายๆเลยเนาะ นั่นแหละค่ะก็คือเนาะเมื่อเราสั่งจิตของตัวเองไปแบบนั้นหรือว่าฉันทำงานเมื่อก่อนครูเพอรี่นะเป็นคนที่แบบว่า ฉันทำงานก็เงินก็ได้แค่พอใช้อ่ะ ก็นั่นมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันพอเราสั่งจิตสำนึกของสั่งจิตใต้สำนึกของเราไปมันก็จะเป็นการทำงานมันก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสาวล่ะ ว่านอนกันยังบ่ <laughs> ยังไม่นอนเลยเหรอคะ ซาวแท็กนิดนึงเนาะเป็นคนอีสานนะคะทุกคน เป็นคนอีสานนะคะ เป็นคนอีสานเป็นคนที่เป็นคนรากหญ้าเป็นครอบครัวที่แบบครอบครัวเราไม่ได้รวยอะเอาครอบครัวเป็นครอบครัวยากจนเอาง่ายๆเนาะ แต่ว่าเราพอเรามารู้กฎแรงดึงดูดปุ๊บเราสามารถคือเราใช้มันแบบข้นเข้มข้นอะจริงๆอะ เนาะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็คือคุณจะต้องคิดบวกไปเลยนะคะคิดบวก คิดบวกคิดยังไง ความสำเร็จมันง่ายๆสบายๆเงินน่ะเหรอเงินมันหาง่ายคุณก็พูดไปเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะ คือในเมื่อก่อนในสมัยก่อนจากที่เราโตขึ้นมาเราก็จะถูกปลูกฝังว่าเงินมันหายากนะลูกเราต้องใช้จ่ายแบบประหยัดถูกต้องไหมคะเสร็จแล้วเราก็จะจมอยู่เราก็คือจิตใต้สำนึกมันก็จะเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเราโปรแกรมจิตของเราไปแบบนั้นแล้วแล้วทีนี้จิตใต้สำนึกก็จะโคตรเชื่อเราเลยเชื่อฟังคำสั่งเรามากเหมือนเจ้ายักษ์จินนี่เลยแหละ เขาก็จะเชื่อว่าโอเคเงินมันหายากนะเราต้องใช้จ่ายประหยัดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนาะ ให้คุณโปรแกรมใหม่ไปเลยให้คุณสั่งใหม่ไปเลยถ้าคุณไม่เปลี่ยนโลกภายในโลกภายนอกคุณก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคุณอยากที่จะลาขาดจากความจนจริงๆคุณจะต้องเปลี่ยนจากโลกภายในไปเลยต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปเลยว่า โอเคเงินมันหาง่ายฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆอะไรประมาณนี้คุณก็โปรแกรมไปเลยเนาะ นะคะ โอเคมาที่ข้อ2กันเลยคือข้อ2เนี่ยก็คือง่ายๆนะทุกคน คุณต้องกล้าที่จะปรารถนานะกล้าที่จะปรารถนา จริงที่สุดค่ะ <laughs> ดึงดูดได้เยอะเลยใช่ไหมตอนนี้ <laughs> เดือนนี้จะเอากี่ล้านคะ <laughs> คือเราโปรแกรมจิตของเรามานานแล้วไงทุกคนตั้งแต่สมัยไหนแล้วต้องคือที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนเราไงเอาง่ายๆก็คือที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนเราว่าเราจะต้องว่าเราจะต้องคิดง่ายๆนะคือส่วนใหญ่โรงเรียนเขาจะสอนว่า คุณต้องตั้งใจเรียนนะเพราะว่าชีวิตมันยากนะมันลำบากนะโน่นนั่นนี่กว่าจะหาเงินได้นะฉันต้องเหนื่อยเหน็ดหนักทำงานหนักโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เขาจะสอนมาแบบนั้นแต่มันจะตรงข้ามกันหมดเลยกับกฎแรงดึงดูดนะคะทุกคน เพราะกฎแรงดึงดูดมันจะเป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆยิ่งคุณไม่เครียดยิ่งคุณสนุกสนานกับการใช้ชีวิตคุณจะยิ่งดึงดูดได้ง่ายๆที่สุดเลย ส่วนข้อ2ก็คือคุณต้องกล้าที่จะปรารถนาคุณคือคนส่วนใหญ่ยังไงคะคนส่วนใหญ่คือไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่า เดือนนี้ ฉันจะต้องมีเงินพอใช้หรือว่าเดือนนี้ฉันจะเอาทองนะหรือว่าเดือนนี้ฉันจะเอาเงินเก็บนะโน่นนั่นนี่คือคนส่วนใหญ่คือจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่กล้าแม้แต่จะปรารถนาว่าเราต้องการอะไรไม่กล้าคิดใหญ่เอาง่ายๆคือไม่กล้าคิดใหญ่ไม่กล้าฝันใหญ่ เพราะว่าเรากลัวเนาะคือจิตใต้สำนึกมันจะชินกับการที่ จิตใต้สำนึกจะชินกับการที่ฉันอยู่แบบสบายๆฉันอยู่แบบฉันไม่ต้องอะไรฉันก็มีพอกินพอใช้อะไรประมาณนี้เนาะมันก็เลยติดแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นคืออยากที่จะลาขาดจากความรวยจริงๆคุณต้องกล้าที่จะปรารถนาใหญ่เพราะว่าฝันใหญ่กับฝันเล็กมันก็ เท่ากันคือความการลงทุนการลงมือทำสวัสดีค่ะ น้องรัฐ คือการลงมือทำกับการทุ่มเทการแบบคือมันเท่ากันอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาสมมุติว่าคือเดือนนี้ฉันจะมีเงินเก็บ 5,000 หรือว่าเดือนนี้ฉันมีเงินเก็บ10,000คือความปรารถนามันเท่ากันอะทุกคนเพราะฉะนั้นคือทำไมเราไม่ปรารถนาให้มันใหญ่ๆไปเลยว่าเดือนนี้ฉันจะมี เดือนนี้ฉันจะได้บ้านนะเดือนนี้ฉันจะได้รถนะอะไรประมาณนี้คือทุกสิ่งที่คุณเชื่อทุกสิ่งที่คุณเชื่อและทุกสิ่งที่คุณเชื่อและมั่นใจอ่ะ มันก็เกิดขึ้นตามนั้นเลยค่ะ เพราะว่ากฎแรงดึงดูดอ่ะไม่ว่าอะไรที่คุณคิด อะไรที่คุณเชื่อชีวิตคุณมันก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะมันจะตอบสนองมันจะคอนเน็กอ่ะมันจะเชื่อมต่อกับแรงกดแรงดึงดูดกับกฎจักรวาลมันจะเชื่อมต่อกับโลกภายในของเราเพราะว่าที่บอกไปก็คือสวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ400 ล้านคน สวัสดีคุณวันธนีค่ะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกคือจิตใต้สำนึกเราก็จะเหมือนชิปตัวเล็กๆอันนึงอะค่ะที่มันฝังไปข้างในตัวเราเนาะเป็นเหมือนพระเจ้าเขาจะคอยแบบเขาจะคอยช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยเขาจะรับคำสั่งเราเขาไม่มีหน้าที่ที่จะขัดขืนเขารับคำสั่งและปฏิบัติตามอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคือทำไมเราจะไม่กล้าที่จะปรารถนาในเมื่อเราก็เหมือนมีพระเจ้าเหมือนมีพระเจ้าอยู่ในตัวเราแล้วก็เชื่อมต่อกับจักรวาลอะเพราะฉะนั้นคือมันง่ายมากเลยถ้าคุณจะเอาเท่าไหร่คุณสามารถที่จะดูแคตตาล็อกได้เลยว่าคุณต้องการให้มีชีวิตแบบไหนคุณก็กล้าที่จะฝันกล้าที่จะปรารถนาและลงมือทำไปเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้กล้าและไม่ได้เชื่อ คุณชีวิตคุณมันก็เหมือนเดิมอะค่ะมันก็กี่ปีก็เหมือนเดิมผ่านไปกี่ปีก็คือยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆยังแบบ เหนื่อยเหน็ดยากลำบากอยู่เพราะว่าถ้าคนทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าคนที่เขารวยๆที่คนที่เขาสำเร็จจริงๆอะคือเขามีวินัยและเขาปฏิบัติตาม คือเขาปฏิบัติคือเขามีเป้าหมายอ่ะเขามีเป้าหมายเสร็จแล้วเขาลงมือทำเพื่อที่จะไปให้ถึงฝันอันนั้นให้ได้อ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคือเราต้องกล้าที่จะปรารถนาและลงมือทำมันอย่างไว้วางใจนะห้ามลังเลสงสัยด้วยนะทุกคน ส่วนข้อ3โอเคทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะส่วนทุกข้อที่3ข้อที่3นี่ก็สำคัญมากๆเลยเนาะ ข้อที่3นี่คือถ้าคุณน่ะ คุณจะต้องฝึกตัวเองคือเราพูดมาแล้วเมื่อวานครูพอลี่พูดไปแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบติดตามกันอยู่เนาะคุณก็จะเห็นว่าเมื่อวานอะถ้าสมมุติใครที่ตามอยู่เนาะคุณโชคดีมากๆเพราะว่าครูพอลี่คือเสกสร้างอยู่ในกระบวนการเสกสร้างนะคะแล้วก็เสกได้จริงอย่างที่เราวางเป้าหมายเอาไว้อะว่าเราจะเอาอะไรบ้างเนาะ อย่างเมื่อวานนี้ไลฟ์เมื่อวานนะคะไลฟ์สดเมื่อวานนี้ครูเพอรี่แบบบอกไปแล้วเนาะว่าเราแบบ จะต้องมีเป้าหมายยังไงวางเป้าหมายยังไงนะคะ ก็และก็ต้องมีวินัยในการทำด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็พาตัวเองอยู่แต่ในคลื่นบวกๆและมีวินัยและฝึกฝนตัวเองฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่แบบว่า คือฉันรับได้ทุกสถานการณ์อะไม่ว่าฉันจะแบบว่าเจอเรื่องราวถ้าสมมุติว่าไปเจอเรื่องราวลบๆอันนี้ครูเพอรี่คุยไปแล้วเมื่อวานนะคะถ้าฉันไปเจอเรื่องราวลบๆหรือว่าผู้คนที่เขาคิดลบหรือผู้คนที่เขานินทา อะไรประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถฟังได้โดยที่เราแบบ เราไม่สะทกสะท้านอะเราฟังได้โดยที่เราไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกไปร่วมด้วยอะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาอารมณ์ความรู้สึกไปร่วมด้วยอะกฎแรงดึงดูดทำงานทันทีถ้าคุณรู้สึกแย่ว่า มีบางคนมาคุยเรื่องลบๆให้ฟังว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้หรือว่าคนเนี้ย ไอ้คนนั้นน่ะฉันว่าคนนั้นมันเป็นเกย์หรือว่าเป็นกระเทยหรืออะไรสักอย่างก็ว่ากันไปเนาะถ้าสมมุติว่าเราไปเผลอฟังแล้วเรามีอารมณ์คล้อยตามหรือว่าเราแค่พูดว่า เหรอใช่เหรออะไรเงี้ยก็คือคุณลบไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะจะทำงานที่อารมณ์ความรู้สึกของเราถ้าเรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมด้วยรู้สึกเกิน17วินาทีทันเมื่อไหร่อะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยคืออะไรคุณดึงดูดมาแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้มันก็จะเกิดขึ้นค่ะเมื่อเรามีอารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วยแล้ววิธีแก้เราจะต้องแก้ยังไงวิธีแก้คือคุณแบบว่าคุณจะต้องสังเกตตัวเองว่าเอ้ยวันนี้ฉันคุยเรื่องอะไรฉันฟังเรื่องอะไรมาบ้างเสร็จแล้วหรือไม่ก็คือพอคุณจับตัวเองได้ปุ๊บว่าคุณกำลังฟังเรื่องลบๆอยู่คุณก็แบบแคนเซิลไปเลยว่าฉันไม่รับเรื่องราวเนี้ยเรื่องราวเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตของฉันอย่างที่ครูพลีบอกไปเมื่อวานเนาะก็คือคุณปฏิเสธไปเลยว่ามันเป็นเรื่องของเขามันเป็นความคิดของเขามันไม่ใช่ความคิดของเรามันเป็นชีวิตของเขามันไม่ใช่ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นคือคุณอย่าไปดูดเอามาถ้าคุณไปดูดเอามาปุ๊บเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีนคือคุณเสร็จเรียบร้อยชีวิตคุณก็ มันจะเป็นไปตามนั้นไม่วันใดก็วันหนึ่งแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณแบบว่ามีความรู้สึกแบบรุนแรงมากๆเลยคุณรับมาเต็มๆอันนั้นเกิดขึ้นเร็วมากๆเพราะฉะนั้นคือต้องฝึกความอดทนฝึกที่จะทนกับ ผู้คนเราไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตาสังคมใหญ่ๆถูกต้องไหมทุกคน เราไปเจอสังคมร้อยพ่อพันแม่ความรู้สึกนึกคิดเขาก็แตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกและก็เป็นคนที่ไม่รับเรื่องราวลบๆเลยถ้าเป็นไปได้คือไม่รับแต่ว่าถ้าจะต้องได้ฟังได้รับรู้ได้รับฟังตรงนั้นคุณก็ แค่แบบไม่คุยด้วยไม่ตอบโต้ด้วยหมายถึงว่าเราไม่ต่อให้มันยืดไปอะต่อเรื่องอะ พอสมมุติคนยังพูดขึ้นมาปุ๊บเสร็จใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เออฉันว่ามันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอคุณพูดยิ่งพูดต่อมันก็ยิ่งยาวค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคือเรื่องลบๆมันจะมาเต็มเลย เพราะฉะนั้นหยุดเรื่องราวลบๆแล้วก็ฝึกความอดทนของตัวเองแล้วฝึกที่จะอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเมื่อเราไปพบเจอ สถานการณ์ลบๆเราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองโดยเราอยู่ได้โดยที่เราแบบ ไม่สะทกสะท้านคุณก็แค่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันก็แค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นโอเคนะคะรวมๆก็ตามนี้แหละทุกคน พูดแบบชัดเจนมากๆเลยใครที่มาเพิ่งมาก็ไปย้อนหลังดูได้เลยและมีหลายคนที่ตามครูเพอรี่อยู่คุณจะเป็นคนที่สำเร็จเร็วแบบพุ่งทะยานติดจรวดไปด้วยกันเลยเพราะว่าครูเพอรี่ดึงดูดได้เยอะมากๆแล้วตอนนี้และก็อยู่ในกระบวนการเสกสร้างอยู่นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคือใครที่อยากที่จะลาขาดจากความจนจริงๆคุณสามารถที่จะมาย้อนฟังคลิปต่างๆของครูเพอรี่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะคุณคือคนที่โชคดีมากๆที่ได้เข้ามาฟังและคุณจะสำเร็จรวย รวยเร็วรวยไวในปี 2020 นี้คุณจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาต้องการค่ะบอกได้เลยว่า ไปรวยอย่างเดียวนะคะเปลี่ยนแปลงจากจิตใต้สำนึกเปลี่ยนแปลงจากภายในของตัวเองไปเลยนะคะทุกคน ไปแล้วสั้นๆนะ ย้อนฟังเอานะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ